เอาล่ะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม กันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในช่องเพียวTVเช่นเคย วันนี้เรามาอยู่ในเกม GTA V นะฮะ เราก็จะมาเล่น GTA V กันนะครับ ก่อนอื่นเจอใครไม่รู้เนี่ย โอ้วิ่งหาหารถนะครับ นี่วิ่งหารถเลย ก็นี่เลย ลุงไม่ต้องขี่แล้ว ขอให้ผมเถอะ ขอบคุณมากลุง ผมไปก่อนนะ ไปแล้วลุง บ๊ายบาย เจอกันปีหน้านะลุง โอ้ดาวขึ้นด้วย โหปล้นรถดาวขึ้นเลยท่านผู้ชม รถปล้นถูกรถปะเนี่ย ดาวขึ้นเลยเนี่ย ทำไมผมปล้นรถอื่นไม่ขึ้นวะ ชนเลยกู ครับ ผมขอยืมรถหน่อยครับ นี่ไง ลุงขอยืมรถหน่อยนะ การยืมรถแบบ แล้วก็จะไปเลยนะครับ ยกล้อ เอ้ย ไปเลย เฮ้ย เอื้อ รถบัสมาชนผมทำไมอ่ะ ไม่เป็นไร เราคิดได้ กี้ผมไม่ได้ชนคนผิดนะรถบัสมาชนผมเอง ไม่เกี่ยวนะ รถบัสมาชนผมอ่ะ อย่างต่อไปแล้วก็ ยกล้อต่อเลย ชิวๆนะครับ ชิวๆชิวๆเลยโหยกล้อมันๆเลยท่านผู้ชม โคตรเอาอ่ะท่านผู้ชม โห เฮ้ย ไปชนรถคนอื่นกันละ นี่คือการ cast เกม เอ่ม GTA V ครั้งแรกของผมนะ เอ้ยเอ้ย เยอะยกเกินขนาด ยกเกินขนาดทำสุก ที่ยกเกินขนาด <laughs> ไม่เป็นไร แล้วก็จะยกต่อยาวๆ เอ้ย ยกเกินขนาดอีกแล้ว ไม่เอาแล้วรถคันนี้ มัน very fast เกินไปเอารถครอบครัวดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่รถนี้เว้ย ไม่ต้องการรถนี้ อยากเล่นด่วน นี่ต้องเอารถนี้เลย มาเลยละกัน ลุงขอรถหน่อย ไปไปไม่ได้ผ่านนะเนี่ย ลุงโดดลงไป ไปแล้วละกันนะท่านผู้ชม อันนี้มันกด X คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน โอ้รถโคตรซิ่งเลยลุง จะยิงใครมาเนี่ย ไม่ยิงดีกว่าอยาก ลุง ลุงมาบ้านผมทำไม ไม่ ช่วง ขอบคุณมาก แล้วขับรถแรงๆ ชนผมแล้วกันนะ โอ้รถแรงจริงว่ะลุงแรง แรงของแท้เบรกไม่อยู่ นี่เบรกกันละ
Look the fuck out.
มันแรงเกินขนาดท่านผู้ชมผมเบรกไม่อยู่เลย อืมรถแรงจริงว่ะ รถลุงโคตรแรงเลยขอบคุณด้วย เอารถนี้ดีกว่า เอารถนี้ดีกว่าเอารถนี้ดีกว่า นี่นี่รถนี้รถนี้ แรงมากตำรวจเห็นตอนหน้าต่อตาเลย เยี่ยมเลยคุณตำรวจ ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วโอ้โหรถโคตรแรงเลยครับคุณตำรวจ สถานีตำรวจด้วยเฮีย ไม่ควรอยู่อย่างยิ่งเลย โซน เออ ขับรถแบบเต็มเทพ นี่ไม่ใช่ขับรถปะเนี่ย รู้สึกว่าผมไม่ใช่คนปกติวะ ชนหน่อยนะ ผมต้องหนีตำรวจอะ รถมันก็สายอย่างเลยเนาะ อย่ามาขวางทางผมเลยคุณตำรวจ ผมมีงานอยู่ มีงานอยู่ครับคุณตำรวจ รถเขี่ยไม่ชนผมเลยเอ้ยอย่ามาบังผมดิ ล้อผมยางแตก ยางก็ไม่แตกด้วยว่ะ เอาแล้วมอเตอร์ไซค์คันเมื่อกี้หายไปไหนอะ หายไปเฉยเลย ที่โรงพยาบาลเนี่ย ขอยิง
Bitch.
กระสุนหมดนะ โอ้รถ มอเตอร์ไซค์ที่ผมชอบน่ะ ไปเลยแล้วกันกูไม่อยู่แล้ว ปิดเพลงก่อนไปแล้วกูไม่อยู่แล้วเว้ย มีในตัดปะเนี่ยมีในตัดใช้เลย โอ้ ตำรวจ ตามขนาดนี้เลยเหรอ เบรกก่อนดีกว่า อ่าตำรวจกรมพล ตำรวจแหกโค้งมาเนี่ยถ้าผมแหกโค้ง เกือบเกือบ เกือบตายป่ะท่านผู้ชม รถโคตรเยอะ ไม่เป็นไรโห รถสั่นเลย ไปเลยลุงบ๊ายบาย ล้อโอ้โหล้อหน้าหายเฉย ว่าอยู่ไม่รถสั่น ล้อหน้าพังนะฮะ เลยล้อสั่นนั่นเอง มีใครใจดีให้ยืมรถไหมครับ ยืมรถหน่อยได้ไหมครับลุง
Give me that car, dog.
ขอยืมหน่อยนะ ไม่อันนี้ไม่ได้ขอยืมละอันนี้
T. Very no longer.
ว่าปนเลย ฮ่าฮ่า กวนตีนเขาหน่อยแล้วกันเฮ้ยตำรวจผ่านน่ะรถ chopper
That's dumb luck right there.
ยิงได้ เออ สองดาว
And people say I'm a disgrace to society.
เล็งไม่โดนเลยวะ อืมแตกหนึ่ง
That was your fault.
สามดาว ว่าผมไม่รอดอ่ะ สามดาวเลย แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ที่สามคงไม่รอด โอ้จะยิงใส่ทำไมว่า รถติดแล้ว ขอรถหน่อยได้ไหมครับเอ้ยอันนี้ไม่คนเดิมปะเนี่ย เรารถคนใหม่มา เฮ้ยเร็ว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 ไป ไปแล้วเด้อไม่อยู่แล้วโอ้โหรถสวยจังเลยยึด ใส่ด้วย
Shit, that was close.
รถผมเร็วอ่ะ ตำรวจก็ติดอยู่นั่นแหละมาไม่ได้หรอก เฮ้ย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  เกือบเกือบ เฮ้ยนี่มันตำรวจนี่หว่ายึดใส่ อืม ยึดใส่เหรอ ใส่ไม่ได้หรอก อืม รถแม่งโคตรเร็วอ่ะท่านผู้ชม ไปซื้อที่ศูนย์อะไรน่ะ เร็วจังวะเดี๋ยวซื้อมั่งดีกว่าโอ้โห เร็วแต่ไม่ปลอดภัยเลยนะเนี่ย ไม่ปลอดภัยเลยโอ้โห รถนี้ไม่ควรซื้อท่านผู้ชม มันนี่เนี่ย มันมันมันเร็วแต่มัน มันเร็วแต่มันเออมันมันเชื่อ เร็วแต่ไม่ปลอดภัยเลยอ่ะ หรือว่าผมขับไม่ดีแล้ววะน่ะ โหเขินแบบ เนินเตี้ยเตี้ยเลย นี่เลย เริ่มใหญ่แล้วเอ้ยเอ้ยตายไหมเนี่ย ไม่อยากชนสัตว์ว่ะคนรักสัตว์ ถ้าถึงที่มันไปเราไปต่อเลย โอ้โหอันนี้มัน มาที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหรถแม่ง รถแม่งโคตรแรงเลย เมื่อกี้กูพูดอะไรลงไป ไล่รัวๆเลยแตกหนึ่ง เมื่อกี้กูพูดอะไรไปไม่ไม่ใช่ความจริง อ้าวเหี้ยแล้วไง รถกู เนี่ยไปต่อได้อยู่ ไปได้แล้วทุกคนแล้วเนี่ย ไปได้มันช่วยห้ามหน่อยเก็บเก็บ ไปไหนลูก รถแม่งแรงเกินไป ถ้าไม่ใช้เฮลิคอปเตอร์มาเนี่ยกูแพ้แน่ๆ ถ้าเอ้ยถ้าใช้เฮลิคอปเตอร์มาแพ้แน่ๆแต่ถ้าไม่ใช้ก็รอดอยู่ ฝากระโปรงเปิดเลย รถแรงแต่ความปลอดภัยศูนย์ฮ่าฮ่าไม่ควรใช้เลย เขาเรียกว่าเอิมรถเร็วพัน ความเร็วเอ้ยความ ความปลอดภัยติดลบศูนย์ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นนะไม่ต้องแอบหรอกลูก เฮ้ยมานี่ กูยิงไม่โดนสักนัดเลยหนึ่งเฮ้ยแตก ผมเป็นคนไม่อนุรักษ์สัตว์เลยว่ะ นกตัวนั้น เด้อ เฮ้ยนกแตกโอ้โหมันจริงเลยกู อย่าลงน้ำก็พอขอแค่นี้ รถกูดับ มากลางกูมาตั้งกลางขาวเลยเอ้ยกลางเขาเลย ไปแล้วโหนเนินกันโอ้โห ต้องความปลอดภัยต้องมากมากมาก ถ้าผมไม่หล่นออกจากรถอะความปลอดภัยโคตรเยอะ ไม่หล่นออกจากรถว่ะทุกคน แต่รถพังฮะ โอ้โน รถพังเลย เนี่ยเอียงได้อยู่ไปต่อเลย แล้วดูดูทรงแล้วดูทรงรถดู โลทรงแม่งไม่ได้เลย อยากเป็นทรงกันเลยละเท่ไปแบบหนึ่งแล้วกันนะ หยุดหยุดหยุด รถพังแน่กู โอเคไม่พังว่ะ ตอนนี้ก็ทนทานเหมือนกันนะเนี่ย ลุง ลุงผมขอหน่อย รถซัมเปอร์ขอรถคันนี้แล้วกันน่ะ เฮ้ยมันยิงผมว่ะ แล้วมอไซค์เมื่อกี้หายไปไหนอะ เฮ้ยมันเอาอ่ะมันตามเอาอ่ะ เอามอไซค์เมื่อกี้หาย อ๋อนี่ไง พี่ครับขอยืมมอไซค์หน่อยได้ไหม ออกมาคุยกันหน่อย มอไซค์ขอยืมมอไซค์หน่อย ขอยืมมอไซค์หน่อยครับพี่ รถผมไม่แรงเลย ยิงกูดิเฮ้ยพวกแก๊งอะไรน่ะ เอื้อ เอ็ดช็อตกลางหลังเลย เออกูมีปืนทำไมกูไม่ยิงวะเนี่ย โห ไม่น่าเก็บปืนไว้ที่หลังเลยกู โหต้องเดินออกมาแบบชิวๆแล้วเนี่ย เฮ้ย เครื่องบินอะไรเนี่ย ไม่เป็นไร เฮ้ยรถมัน หยุดก่อนได้ไหม พาผมกลับบ้านหน่อยได้ไหมครับ รถคันนั้นน่ะอ้าวเฮ้ยหายไปไหนวะน่ะ นี่ไงเจอรถละ ไม่เอารถนี้แล้วกันแต่ผมขอรถนี้ก่อน ลุงป้าครับ ขอรถนี้หน่อยขอยืมก่อนนะครับ ไปแล้วครับ ไม่อยู่แล้ว ป้าจะหนีทำไมวะ ดูดิโอ้รถโคตรแรงไม่แบ่ง ไม่แบ่ง โอ้โห
Man, only inches.
ชนโดนเลย เอา ไหมลุงเอาเอาสักนัดไหม
Hey, fuck you, fool.
ป้าเอาสักนัดไหม ป้าสักนัดไหม โอ้ โคตรแรงเลย
Motherfucker.
หัวแตกหนึ่งแตกสอง หนึ่งดาวชิวๆรถนี้มันยกไม่ได้วะเนี่ยทุกคน ไม่ได้ยกไม่ได้จริงๆว่ะทุกคน โห รถแรงจริงอะไรจริง ยกไม่ได้แต่ก็เฟี้ยวนะ เอ๊ะมอไซค์นี่ขอหน่อยได้ไหม รถหายรถมันหายอ่ะ เอ้ารถมันหายไปไหนวะเฮ้ย เมื่อกี้ก็เห็นอยู่หายไปไหนวะ ชนไปทีนึงน่าจะกระเด็นไม่ไกลหรอก นะผมว่านะ ตอนนี้แหละอ๋อนี่เจอแล้ว น่าใช่แหละ อืมรถคันนี้แหละแรง รถคันนี้มันต้องแรง อืมเพลงนี่มัน อืมรถแรงรถแรง โห รถโคตรแรงเลยครับพี่ขอบคุณมาก ยางแบนไปะเนี่ย มันมันสายๆวะ อือหือเหินไปหนึ่งสเต็ป เอื้อ กูไม่น่าเหินเลย เหินปุ๊บนี่ไม่ดีเลย โอ้ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้สำหรับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายนะครับ คนเก่งของพี่ บ๊ายบาย วู้ฮู้